สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาก็จะมาทำคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับ Q&A คำถามที่พบบ่อยมากที่สุดในคลิป YouTube ที่ทำรีวิว portfolio ของ TCAS63 ไปรอบที่ 1 ที่ลงเอาไว้เมื่อ 9 เดือนก่อน ซึ่งก็นานมากๆแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ที่ตรงนี้คลิปนี้เลย หรือว่าดูจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ทุกคนก็ไปสามารถดูย้อนหลังได้ก็จะบอกหมดเลยว่าพอร์ตมีอะไรบ้างอะไรละเอียดยิบยิบนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึง เพราะว่าใกล้ช่วงยื่นพอร์ตของน้องๆปี 64 กันแล้ว ก็คำถามส่วนมากที่เข้ามาถามกันมากๆเลยคำถามแรกก็ถามว่าพอร์ต 1 เล่มของมศว อันนี้ได้กำหนดจำนวนหรือว่า fix เอาไว้ไหมว่าต้องทำส่งเป็นกี่แผ่น ก็ตรงนี้ก็จะตอบว่าของมศว เขา fix เอาไว้นะคะทุกคน fix ไว้ว่าให้ทำ10 แผ่นไม่รวมปกหน้าปกหลัง ก็จะมีบอกไว้หมดเลยว่าแต่ละหน้าไล่ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 9 10 เนี่ยต้องเป็นไล่มาเป็นหน้าอะไรบ้าง จะเริ่มจากโปรไฟล์หน้าปก ประวัติส่วนตัว 5 ภาคเรียน แล้วก็ใบ PowerPoint พวกเนี้ยเขาก็จะกำหนดไว้หมดเลย แล้วเราก็ทำตาม step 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 ไป ดังภาพนี้ ตึ้งภาพนี้เลย เราทำตามอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกำหนดที่เขากำหนดไว้ว่าต้องทำตาม fix เอาไว้เลยของมศว แล้วก็ต่อไปคำถามที่2ก็คือเรื่องบัตรประชาชน ก็คือบัตรประชาชนมศว เขาได้กำหนดไว้ว่าให้ลงเกี่ยวกับสำเนาบัตรประชาชนไว้หน้าสุดท้ายด้วย ตรงสำเนานี้น้องๆก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าสำเนาต้องเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องพร้อมลายเซ็นชื่อไหม อันนี้ของพี่ตอนที่เป็นพอร์ตยื่นไปนะ ของพี่ก็จะเป็นหน้าแบบสำเนาบัตรประชาชนเลยอะแล้วก็ไม่ได้เขียนว่าสำเนาถูกต้อง ก็คือลงเป็นรูปบัตรเอาไว้เลย แต่ว่าถ้าเป็นไปสัมภาษณ์วันจริงอะไรเงี้ย ควรปริ้นแยกเอาไว้นะคะทุกคน แล้วก็ต้องเขียนสำเนาถูกต้อง แต่ถ้าเป็นไว้ในพอร์ตอะพี่ทำแบบนี้ ก็คือเป็นบัตรด้านหน้าแล้วก็บัตรด้านหลังเอาไว้เลย ไม่ต้องเขียนสำเนาถูกต้อง แต่อันนี้ไม่มั่นใจว่าต้องจำเป็นไหมว่าต้องเขียนสำเนาถูกต้องนะคะ แต่ว่าตอนพี่ยื่นไปแบบเนี้ยก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาก็โอเค เพราะว่าเป็นบัตรประชาชนเรา ก็ให้เห็นหน้าชัดเจนก็พอคำถามต่อไปนะคะ คำถามที่3ที่พบบ่อยมากเหมือนกัน ก็คือถามว่าทำพอร์ตอะทำในโปรแกรมอะไร ของพี่ทำใน PowerPoint นะคะ ก็ว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนทำให้ดู ก็คือตั้งเป็นหน้ากระดาษ A4 แล้วก็ทำใน PowerPoint หมดเลย ตัดแปะตัดแปะตัดแปะหมดเลย เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็เอาจริงๆ PowerPoint การใช้งานแล้วก็การออกแบบพอร์ตมันง่ายกว่า Word มากๆ แล้วก็ไวด้วย ถ้าสำหรับคนทำเวลาเร่งรีบอะไรเงี้ย ก็แนะนำนะคะ ต่อไปก็เป็นคำถามที่ 4 คนส่วนมากก็ถามเข้ามาว่าของพอร์ตอันเนี้ยใส่สายตาสัญลักษณ์มหาลัยได้ไหม ตรงหน้าปก ของมศวใส่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นมหาลัยอื่น ไม่มั่นใจแล้วแต่มอด้วย แต่ของมศวสามารถใส่ได้ไม่ผิด เพราะว่าเขาไม่ได้ fix เอาไว้ว่าไม่ให้ใส่หรือว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะว่าบางมหาลัยเขากำหนดไว้ว่าห้ามใส่ เพราะยังไม่ได้เป็นนิสิตของที่นั่น อันนี้ก็ต้องอ่านกำหนดการดีๆด้วยนะคะสำหรับคนที่ยื่นมหาลัยมากกว่า1ที่เนาะ แล้วก็เรื่องของชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าชื่อหน้าปกของพี่จะทำเป็นชื่อหน้าปกแบบภาษาอังกฤษเนาะ ด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นภาษาไทยดีกว่า เพราะว่าถ้ายื่นเป็นภาพปกติอะไรเงี้ย ภาคเรียนไทยล้วนนะ ให้ใส่ภาษาไทย มันจะเรื่องตกหล่นชื่ออันเนี้ย มันจะมีโอกาสตกหล่นน้อยกว่า มากกว่าภาษาอังกฤษ เพราะว่าสมมติว่าเจอคนชื่อภาษาอังกฤษสะกดซ้ำเราอย่างเงี้ย เขาก็จะทำให้ตรวจสอบผิด แล้วก็สามารถอาจจะทำให้ตกหล่นชื่อเราได้นะทุกคน ก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วย แต่ถ้าใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวก ออกแบบยังไงก็ได้เลย แต่ว่าของพี่ทำเป็นสีเทาแล้วก็แดง เพราะว่าเป็นสีของมหาลัย เพื่อให้เขาดูว่าเราสนใจ อีกหนึ่งเรื่องก็คือแรงบันดาลใจหน้านี้ใส่ต้องใส่ไหมจำเป็นไหม จริงๆไม่จำเป็นนะคะทุกคน แต่ว่าพี่ใส่เอาไว้เพื่อให้เห็นว่าเราอยากเข้าเพราะอะไร แบบว่าแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย ก็ใส่ให้เขาดูให้อ่านพลางๆตาว่าเราสนใจจริงๆ ก็ใส่เอาไว้เฉยๆ แต่ว่าไม่มีก็ได้ แต่ทั้งหมดก็คือต้องมี 10 แผ่น แล้วก็ห้ามเกิน 10 ด้วย ทำเป็นไฟล์แบบไหนส่ง ของมศวให้ส่งทางเว็บ Admission Swu เนาะ ก็ให้ทำเซฟเป็นไฟล์ PDF เป็นหน้า ฟิกจอเอาไว้ แล้วก็ส่งไปเลย ตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรอันนี้เขาจะมีกำหนดบอกไว้หมดเลย ก็ควรตั้งชื่อให้เหมือนกับตัวอย่างที่เขาให้ดูนะคะ ของพี่ตอนนั้นจะไม่ผิดจะเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษ ตัวโตๆตัวใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย แล้วก็ส่งแนบไฟล์ PDF ส่งไป แล้วก็รอวันประกาศผลค่ะทุกคน ส่วนวันประกาศผล เขาก็จะบอกหมดเลยว่าต้องเตรียมอะไรไปสัมภาษณ์มาบ้างนะคะทุกคน ก็จะเตรียมเป็นพวกสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ใบปพตัวจริง แต่ว่าถ้าเป็นในพอร์ตก็จะเป็นแนบเป็นใบซีล็อก จะเป็นสำเนาใบปพ5ภาคเรียนนะคะทุกคน ถ้าเป็น TCAS รอบ1ก็ใช้เป็น5ภาคเทอม ก็คือจะเป็นม.4 เทอม1 เทอม2 เทอม3 เอ้ย เทอม2 แล้วก็ไล่ไปถึงม.6 เทอม1 เทอม2 ไม่เอา แล้วก็แนบไปเลย ก็จะมีประมาณนี้นะคะคำถามที่พบบ่อย ก็ยังไงถ้าใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับตัวพอร์ต หรือว่ายังไม่เข้าใจอะไร ก็สามารถไปดูคลิปเก่าได้ ก็จะอธิบายไว้หมดเลยเกี่ยวกับ การใช้คะแนนแล้วก็การทำพอร์ตบอกไว้หมดเลย ส่วนเรื่องคำถามพอร์ตก็มีประมาณนี้ที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆของมศวนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามเอาไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าทัก IG ส่วนตัวเข้ามาถามก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไว้ติดตามกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย